สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆไปปลูกผักแขยงหรือผักกะแยง ตามสูตรของผมเองนะครับ มีวิธีการปลูกอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือต้นผักกะแยงที่ผมซื้อมาจากที่ร้านนะครับ ผมตัดขวดพลาสติกตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้เลย หลังจากนั้นผมก็ใส่น้ำลงไปครับ ที่ขวดพลาสติกที่ผมตัดครึ่งนี้นะครับ ผมใช้กรรไกรครับที่จะตัดกิ่งของผักขยงผักขยงเนี่ยนะครับ ตัดออกมาเพื่อที่จะเอากิ่งพวกนี้ไปปักชำนะครับ ผมจะปักชำในน้ำนี้เลย ทั้งหมด 3 กิ่งนะครับ ผมจะทดลองดู ผมจะปักชำในน้ำเนี่ยนะครับ โดยที่ผมไม่ได้ใส่สารเร่งรากอะไรเลยนะครับ มีเพียงน้ำเปล่าๆอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ 2 สัปดาห์ผ่านไปครับ เดี๋ยวมาดูว่ารากเขาเกิดหรือเปล่า เนี่ยนะครับ รากเขาเกิดขึ้นมา จะมองเห็นว่ามีรากเล็กๆเกิดขึ้นมาเนี่ยครับ แบบนี้สามารถที่จะใช้ได้เลยครับ ดูกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ก็เหมือนกัน มีรากเกิดขึ้นมาแล้วครับ นี่อยากให้ท่านเห็นแบบชัดๆเลย กิ่งนี้ครับ กิ่งนี้มีรากเล็กๆขึ้นมา แต่ว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใบแล้วก็ยอดเขาเหี่ยว ผมเตรียมกระถางที่ใส่ดินเอาไว้ หลังจากนั้นผมก็เอากิ่งผักขยงเนี่ยปักเอาไว้ที่กระถางนี้ครับ ทั้ง 3 กิ่งเลย เพราะว่าเขาเกิดรากเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำแบบนี้ง่ายๆเลยครับ แล้วผมก็ใช้น้ำเนี่ยนะครับรดลงไป ผมรดน้ำทุกๆวัน เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วครับ นี่ก็เป็นวิธีการปลูกแบบง่ายๆ ตามแบบฉบับของเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ